บายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลยครับ
ทำเลย ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
ใช่
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
ไอวอนล่ะ ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ฝุ่นและมลภาวะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่า
ข้างนอกฝุ่นเยอะจัง จิตราเอ
เป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้อะเจ๊
ไม่ได้นะเจ๊ ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
อืม
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นดิไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
ครับ
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
อืม ขอให้มี อืม ตัว อืม ดีมากซื้อหนังสือได้
<laughs>
ศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ ลัทธาสุขังมัชติ
อ่า
อัปปปัญญา คนด้อยปัญญาเมื่อได้รับความสุขย่อมมัวเมา
คำพูดที่จริงและต้นย่อมรู้เองครับผม
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้นะครับ พาไปชมภาพคุณยายอายุ แปดสิบห้า ปี จากบ้านพักคนชราที่เมืองเชสเตอร์ของอังกฤษครับ ท้าความเร็วด้วยการเล่น zipline ที่เร็วที่สุดในโลก และก็ยาวที่สุดในยุโรป พร้อมกับลูกสาวที่ภูมิภาคนอร์ทเวลส์ของเวลส์ โดยมีความเร็วถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เพื่อสานฝันการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้ผู้สูงอายุ ลาไปพร้อมภาพนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เข้าใจทำไมคนเราต้องเจ็บเธอ รำคาญ พี่มีแต่
ปิดทองหลังพระนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด
ทำไม
ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น
อื ม
แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า
ยังยังยัง
ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย
ยัง
พระ
ผมไม่มีปิดทอพาใดๆทั้งนั้น
จะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้ พระบรม
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว